สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยกับแอสตาปีกประกายแสง NuTTy ฮะวันนี้เราอยู่ใน ID ของผมเอง Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่น ที่ปั้นแอสตามาแล้วเราทำทั้งคลิปสุ่ม คลิปปั้นตัวละคร และก็คลิปรีวิว แต่วันนี้ครับเรามาจะแนะนำหนึ่งโหมดครับหนึ่งโหมดที่เรียกได้ว่าทุกคนรอคอยนั่นก็คือโหมดดวลเรียลไทม์นั่นเองครับ จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
สาม เติม
24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
เอาละครับโหมดเรียลไทม์นะครับเราเข้าไปที่เพื่อนได้ฮะเราไปท้าทายเพื่อนได้ครับโหมดนี้โคตรดีโหมดนี้โคตรดีผมจะตีน้องแบงค์นะน้องแบงค์เขาตั้งชื่อว่า ฮันน่าเฟชชี่นะครับผมรูปประจำตัวโนเอลนี่ฮะเบต้านี่ฮะเราคลิกไปตรงนี้ได้เลยแล้วน้องแบงค์เตรียม แอตตาชุดปีกไว้อยู่นะนี่ฮะแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาถ้าเกิดเขารับคำท้าเรานะครับคนที่รับคำท้าเราต้องออนไลน์อยู่ด้วยแล้วเราจะเอาแอตตาตัวเดียวไปสู้กับน้องแบงค์ซึ่งเป็นแอตตากับใครก็ได้นะครับผมมาเจอกันโอ้แอตตาเจอแอตตา1-1มาดิครับจานมาดิครับจานจังหวะนี้มาแล้วเดี๋ยวให้น้องแบงค์ท้ากลับนะครับเดี๋ยวเราให้ดูภาพว่าตอนท้ากลับมันจะเป็นยังไงนะครับผมมาตรงนี้ฮะแอตตา1-1นะฮะแล้ว turn ที่1นะฮะมันจะมีเวลาบอกด้วยเว้ยแล้วก็ turn ของใครได้เปิดก่อนมันจะมีขึ้นตรงนี้เลยนะครับผมเหมือน PVP ปกติเลยนะครับแต่มีเวลาจำกัดเห็นไหมฮะหลอดข้างบนหลอดที่เมาส์ผมชี้อยู่มันจะเป็นเวลาในการเลือก skill นะครับผมเลือก skill 1ไปก่อนปาดไปตรงนี้ โอเคเราจะแลกกันไปแลกกันมานะก็คือเรา real time เลยเราสามารถกดสู้ จากที่ไหนก็ได้จากที่เราออนไลน์กันอยู่เนี่ย ดีมากๆนะครับใครอยากจะวัดกันแบบว่าพี่มาวัดผมหน่อยผมมาวัดพี่หน่อยหรือว่าเพื่อนกับเพื่อนบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันดีปะวะบอกว่าถ้าเกิดเอาไป PVP ดีวะจัดทีมอย่างนี้ให้หน่อยพูดดู real time บอกเลยว่า ของโคตรดีนะครับผมแล้วในอนาคต มันจะมีแบบว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ด้วยนะทัวร์นาเมนต์ของการที่ชนะของแต่ละซีซั่นของ PVP นะครับเขาจะคัดคนมาของแต่ละซีซั่นแล้วแบบมาจับมาชนกันเป็นแบบ Play Off นะครับผมเดี๋ยวรอดูอันนั้นโหมดนั้นก็น่าสนใจแต่มาดูจังหวะนี้ก่อนครับ skill 2มาผมจะใช้แต่ skill 1เพราะว่าแอตตาของผมปั้นสุดมาพอสมควรถ้าใครยังไม่ดูไปกดดูคลิปย้อนด้วยนะฮะผมปั้นแอตตาไว้สุดมากๆนะครับจังหวะนี้ฟาดมาครับ skill 1ของเขาครับตัด heal นะฮะแต่ไม่มีตัว heal ทั้งคู่นะครับแล้วก็ Black Tornado มาครับตรงนี้ครับเพิ่มเกราะให้กับตัวเองด้วยจังหวะนี้ก็ฟาด skill 1ไปอย่างนี้เดี๋ยวรอน้องแบงค์ติดไอ้นี่นะติดสถานะ anti-mage นะติดสถานะ anti-mage เมื่อเลือดลดต่ำกว่า 40% นะแต่ ulti แรงมากๆนะครับเพราะว่ามันคิด damage จากเกราะนะครับถ้าเข้าสถานะ ultimate มาครับ ultimate skill มาจังหวะนี้ปาดมาเท่าไหร่ 5,600 ครับไม่ค่อยเข้าผมเท่าไหร่ผมก็ตีธรรมดาอย่างเดียวตีธรรมดาอย่างเดียวตีธรรมดาจนชนะ ตีธรรมดาตีธรรมดามาตรงนี้มายังไงคลั่งหรือยัง มา skill Black Tornado มาอีกผมตีแต่ธรรมดาตีแต่ธรรมดามาดิครับจาน มาดิครับจานเดี๋ยวเราจบด้วย ultimate อ๋อเราเข้าสู่สถานะยัง น่าจะเข้าสู่สถานะแล้วโอ้ยโดน anti โอ้ยอุ้ยจะแพ้หรือเปล่ามาครับสถานะ anti-mage ของเราแล้ว ulti ใส่น้องแบงค์ไปครับจังหวะนี้เท่าไหร่ปาดไปเปี้ยงโอ้โหเห็น damage ไม่ทัน มีแสนขึ้นอ่ะบอกเลย โคตรแรง นะครับผมโอเคเดี๋ยวให้น้องแบงค์เขาท้าเรากลับเดี๋ยวดูหน้าจอตอน real time เดี๋ยวดูหน้าจอตอน real time ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม โอเค นี่ฮะหน้าจอจะเป็นอย่างนี้เราก็ต้องรับให้ทันนะครับผม นี่เลยแล้วเราก็จัดทีมได้นะครับผม เดี๋ยวเราออกก่อนเราเอาแอตตาเราโมแอตตาไปเยอะเราต้องจัดแอตตาอย่างเดียว น้องแบงค์จัดทีมอะไรก็ได้นะครับผมเอาแอตตามาเจอกันอีกแล้วเดี๋ยวผมกด auto เลย <laughs> กด auto มาใช้ skill อื่นด้วยไม่เอาดีกว่าเราจะตี skill หนึ่งอย่างเดียวทรมานน้องแบงค์นะครับผมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเชิญเราจะเป็นขึ้นหน้าจอแบบตะกี้นี้นะครับผมเราตีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้เฮ้ยเมื่อกี้นี้เราเกือบแพ้น้องแบงค์อยู่นะ ได้ turn มานะครับผมตรงนี้ นี่ฮะถ้า Black Tornado เหมือนจะเพิ่ม turn ของเราได้นะ แต่ว่าเราตี skill หนึ่งอย่างเดียวไปก่อนอ่ะแล้วเราก็ได้ซ้ำอีกทีนึง ไ<laughs> อ้ระบบอ๋อผมมีเซตความคล่องตัวผมมีเซตความคล่องตัว ไม่รู้เหมือนกันมันทำงานยังไง นะครับผม มาจังหวะนี้ตีคืนกลับมา แล้วก็ skill 2ปาดมาเราจะใช้ skill 1อย่างเดียวนะฮะ skill 1อย่างเดียวทรมานน้องแบงค์ไปทรมานไปเรื่อยๆทรมานไปเรื่อยๆจังหวะนี้ตีแล้วตัดฮิวฮะแต่น้องแบงค์ไม่มีตัวฮิวอยู่แล้วนะเพราะว่า1-1ระหว่างแอสตาปีกนะฮะโอ้เท่จัดจริงๆ แล้วก็ชุดเสื้อกันหนาวนี่ได้มาจากไอ้นี่นะสายสัมพันธ์นะครับสัมพันธ์ผมเต็มทุกอย่างเต็มตั้งแต่วันแรกตั้งแต่นาทีแรกๆเลยนะครับผม ที่อัดคลิปไปดูย้อนกันด้วยนะ บอกเลยว่าสุดบอกเลยว่าสุดนะครับผมปาดมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ปาดขึ้นกลับไป มา เอาสู่สถานะยัง สถานะแล้วล่ะเรา ulti มาจังหวะนี้ปาดมาไปยังเท่าไหร่ 7,800 เรายังต้านไม่ได้อยู่เราขอ skill หนึ่งไปก่อน ให้น้องแบงค์ตี skill อะไรก็ได้กลับมา skill หนึ่งกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วเขาโหถ้าอยู่ในสถานะนี้คือจะได้ SP มาเลยนะแล้วเขาได้ ulti เลยด้วยนะมันโกงมากมันตัวเคาน์เตอร์เลยนี่ไงน้องแบงค์ชนะผม นี่คือความโกงของแอสตาเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมันเข้าสู่สถานะ anti-mage เท่านั้นก็คือป้องกันเวทอะ เลือดต่ำกว่า 40% จะได้ skill หนึ่งปุ๊บมันจะได้ mana 8เลยก็คือได้ SP ขึ้นมา8เท่ากับ ulti ได้อีกรอบหนึ่งแล้ว ulti ตอนที่ติดสถานะเนี่ยโคตรแรงนี่คือไม่มีดาวเลยนะชนะ4ดาว การ์ดผม5ดาวเต็มนะชนะได้ นะครับผมโคตรตึง นะครับประมาทไม่ได้เลยสำหรับแอสตานะครับโคตรตึงขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่งเพื่อล้างแค้นนะครับผมล้างแค้น มาอยู่ไหนอยู่ไหน เนี่ยหาเพื่อนแล้วสามารถสู้ได้เลยถ้าคนนั้นออนไลน์อยู่นะถ้าคนนั้นออนไลน์อยู่ก็คือท้าได้เลยนะครับผมท้าอีกทีหนึ่ง เราจะจัดหนักจัดเต็มแล้วเราจะกด skill auto เลยว่าเราจะชนะแบบสมศักดิ์ศรีเพราะว่าวิธีนี้เรากดแค่ skill หนึ่งไง มาดูกันถ้าผมกดทุก skill ถ้าผมกด auto ตั้งแต่ทีแรกอ่ะผมจะชนะน้องแบงค์ได้ไวขนาดไหนนะครับผมและนี่คือดวลเรียลไทม์ครับผมไปรับชม ลุยเอากด auto ไม่ได้ auto ไม่ได้ก็ใช้ทุก skill ที่มีอ๋อดวลเรียลไทม์กด auto ไม่ได้นะครับ <laughs> ไอ้ตายเถอะอธิบายมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันกด auto ไม่ได้ มาตรงนี้โอเคมาเรา skill 2ไปด้วยไป ตืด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 แต่น้องแบงค์จะได้ติดสถานะก่อนแน่ๆเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไร ultimate skill มาแล้วตรงนี้ผมไม่ยอมแพ้หรอกไม่ยอมแพ้หรอกตรงนี้เลือดเราไม่ลดเลยนะเลือดเราไม่ลดเลยแอตตามันจะเก่งก็ต่อเมื่อเลือดมันลดจนถึง 40% อ่ะมันจะเก่งขึ้นมาทันทีนะครับผมแต่เราไม่อ่อนให้แล้วเรา skill 2 skill 1 skill 2 ulti ใส่หมดทุกอย่างที่มีฮะ มาครับตรงนี้แต่แอตตาของน้องแบงค์ได้ skill 2มาอีกครั้งหนึ่ง ว่าของเราครับก็มีเหมือนกันตีไปนี่ฮะเห็นความต่างไหมเห็นความต่างเนี้ยตีธรรมดาวิกกี้ที่แพ้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ skill 2ไงเพราะ skill 2 Black Tornado มันค่อนข้างรุนแรงฮะตรงนี้เราได้ฟาดหัวอีกทีหนึ่งมาน้องแบงค์ไง ยังเข้าสู่สถานะยังป่ามาตรงนี้มา ulti มาตรงนี้เราอัดหน้าใส่น้องแบงค์ไปก่อนดู ultimate skill ปาดไปเอ้ยยัง โอเคเข้าสู่สถานะแล้วนะน้องแบงค์ตีธรรมดามาแล้วได้ ulti มาครับ ulti มาใช้มาใช้ ulti ครับตรงนี้เปี้ยงมา เปี้ยงมา 5,000 โอเคเรายังไม่เข้าสู่สถานะเราปั่นต่อ แต่ว่านี่ยังไม่ตายใช่ไหมเขา skill หนึ่งอีกทีหนึ่งนะถ้าเขา skill หนึ่งอีกทีหนึ่งเขาจะได้ ulti ใช้อีกทีหนึ่งนะแต่เขา skill 2ครับ เขา skill 2โอ้เราฟาดไปเราเข้าสู่สถานะแล้วตรงนี้เราได้ SP มาใช้หรือเปล่ามา เอาฟาดไปหนึ่งทีเรียบร้อยชนะแล้วเย่ เยี่ยมเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เรียลไทม์นะครับมันจัดไปจัดทีมแข่งกับเพื่อนทดสอบทีมกับเพื่อนได้นะครับผมถ้าชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ